สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้เราไปอยู่กับเกมบอสหมอแล้วกันนะ เป็นเกมแนวแบบ ตามหาสัตว์ นะฮะ เกมตามหาสัตว์นะฮะ Animal Discovery นะฮะ เป็นเกมตามหาสัตว์ที่แปลกๆใหม่ๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มันมีปุ่มให้เลื่อนไปทำไมเนี่ย อ๋อ คือมันจะมีแมปต่างๆให้เข้าไปหาพวกสัตว์อยู่นะครับ แต่เราต้องเล่นแมปแรกก่อน ไปลองดูครับ ที่ฟาร์ม ในฟาร์มนั้นก็มีไก่ แกะ วัว หมู แพะ แล้วก็เป็ดนะครับ เราต้องตามหาพวกเขาเหรอ จะตามหายังไงเนี่ย <laughs> ฮะ โอ้ ฟาร์มใหญ่มากนะครับ โอ้โห ฟาร์มใหญ่มาก สวยนะ ไร่ข้าวโพด ภาพสวยนะครับ ภาพสวยมากเลยเกม แล้ว ควบคุมไก่ คือเราจะ ให้อาหารมันอย่างนี้เหรอ อ่ะ ให้อาหารไป อะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ มันรักเราเต็ม พอรักเราเต็มเสร็จแล้ว เรา ทำอะไรมัน <laughs> ควบคุมมันได้ไหม ควบคุมมัน เออ ได้วะ เราสามารถควบคุมมันได้นะครับ <laughs> โอ้ย มาบอ หาไก่ดิ คือเราให้อาหารมัน อ๋อ อ๋อ ต้องซื้อให้นะครับ มันรักเราไหม อ๋อ คือ เราเป็น ตามหาที่ไหน เราแบบ ต้องเรียนรู้ชีวิตมันนะ โอเค มีไก่ แกะ เอา อาหารเราไม่มีอ่ะ เราต้อง จ่ายมันหรือดูโฆษณาครับมันร้อง ให้มันร้อง ผมควบคุมมัน ให้มันเดินไปไหน ต้องพาเข้า เล้าหรือว่ายังไงวะ เก็บของบวก20คุมไปไหนเนี่ย <laughs> กลับคอกอ่ะ โอ้ย โอเค หมูอ่ะหมู มันก็อยู่ส่วนของมันนะ ว่าไหม มันอยู่ส่วนของมันอ่ะ โอ้มีเงินอะไรเก็บเรื่อยๆนะครับ จะเก็บไปทำไม เป็ดอ๋อยังไม่เคยเจอเป็ดเลยอยู่ไหนวะ น้องน้ำ เฮ้ยมีม้าด้วยอ่ะ บินได้ด้วย แต่ก็ยังไม่ได้นะครับมันล็อกอยู่ เราจะบินไปไหนเราจะบินไปไหนบินไม่ใช่ม้า แพะ สวัสดีคุณแพะ ทำอะไรไม่ได้ เป็ดตัวเมื่อกี้ <laughs> โอเค โอ้ยงง มี อะไรอ่ะ มันมีอะไรอยู่ในแมป อะไรอยู่ในแมป เป็ด เป็ดอยู่ในแมป แล้วทำไมอ่ะ เป็ดหลงเหรอว่าไง เดินชมเมืองดิ ชมฟาร์มดูดิ ติดหินนะครับ เฮ้ยมีเนื้อด้วยว่ะ อันนี้เป็นอาหาร เราสามารถหาอาหารได้ด้วยนะครับ ที่จะมาเลี้ยงพวกสัตว์ในฟาร์มของเราแล้วหาเงินได้ด้วยนะครับ หัวใจมันหมดแล้วว่ะ เราควบคุมมันหนักเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเคมันเหนื่อย เอากลับบ้านกัน มันค้นหาสัตว์ ในป่าหาสัตว์ในป่ามีเยอะแยะมากมายนะฮะ มันเหมือนว่าให้เรามาดู สิงสาราสัตว์ในที่ต่างๆนะครับ มันเป็นเกมสำหรับเด็กนะครับ ผมว่า คือให้เด็กเนี่ยมาเรียนรู้พวกสัตว์ที่อยู่ในป่ามีอะไรบ้าง อยู่ในฟาร์มมีอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะ ว่ามันเป็นหน้าตายังไง มันกินอะไร ให้ผู้เล่นเนี่ยที่เป็นเด็กเนี่ยสามารถที่จะ control มันได้ด้วยนะ อย่างเช่นกระต่ายอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ นี่ สามารถที่จะควบคุมมันเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยมัน สนุกสนานของเด็กอ่ะพูดง่ายๆผมสามารถดูสัตว์ทุกชนิดได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขนะครับ เราสามารถดูได้เลยนะครับ ดูคลองได้ด้วยนะ มันอยู่ในป่านะครับ กุ๊ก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 นี่นี่ ไม้เม้ยอะไรพวกนี้โอ เค ดูหมาป่า สามารถให้อาหารได้ ให้มันเห่าได้ ให้มันขู่ได้นะ มันขู่ยังไง มันเห่ายังไง มันหอนยังไง มันกัด ให้อาหาร ให้อาหารก็รักเรา ก็คุม เรียนรู้ชีวิตมันนั่นเองนะครับ ให้เราเห็นเงินอยู่เมื่อกี้ อยู่ใกล้แถวนี้แหละ อยู่ไหน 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 นี่ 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 ดูอย่างอื่น ดูอย่างอื่น มีอะไรอีก มีป่า มีสวาน่า มี พิสโทลี่ คืออะไรวะ ดูสิ โอ้โห สัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ สัตว์ดึกดำบรรพ์ สัตว์ดึกดำบรรพ์ ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์นะฮะ โอ้โห มันเกมสำหรับเด็กจริง สำหรับเด็กจริงๆนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่ให้ดูสถานที่อย่างนั้นอย่างนี้ มีอะไรบ้าง คือเหมาะสำหรับที่จะให้ เด็กไปเรียนรู้นะ ว่าง่ายๆนะครับ นี่หางฟาดหน้าให้ <laughs> ฟาดหน้าสวิง โอเค ไป ดุกดุย ดุกดุย นี่เดิน มันฟาดได้ไหม พอเรามา control มันจริง เราก็ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากมายนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แค่เดินอย่างเดียวนะครับ เฮ้ย เหนื่อย นึกว่าเกมอะไร อะไรยังไม่ดู ป่าดูแล้ว ซาวาน่ายังไม่ดูนะครับ ซาวาน่ายังไม่ดู ดูให้ครบแล้วกัน ซาวาน่าก็เป็นสัตว์ พวก แถวแอฟริกานะครับ มีช้างม้า และฮิปโปสิงโต เสือ ตัวนี้บินได้ไหม มันต้องบินได้สิ มันเป็นสัตว์ปีกอะ อยู่ไหน ไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูพื้นที่ก่อนนะครับ โอ้โห แห้งแล้งมาก มีโอเอซิสอยู่นะฮะ ยังมีแหล่งน้ำให้กินอยู่ โอ้ มันติดกับทะเล โอ้ จระเข้ ปึ๊บ โอ้ ช้าง และนี่คือสิ่งที่เราตามหา นกอินทรีนะฮะ คอนโทรล บินได้ไหม บินเนี่ยยังล็อกอยู่นะครับ ต้องซื้อถึงจะบินได้ โอ้โห เป็นนกมาเดินมันก็ยังไงอยู่เนาะ อ่ะ โอเค เรารู้ว่ามันมีสัตว์ให้ดูเฉยๆนะครับ จะซื้อเนี่ยก็ต้องซื้อบินนะฮะ ถึงจะดูได้นะครับ ก็มีแค่นี้นะฮะ ถ้าอยากซื้อเพิ่มก็คงต้องมีให้ซื้อหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ มีสัตว์เพิ่มเหมือนมีเงินมีอะไรมากกว่านะ ให้ลงให้เราเลี้ยงมันนี้นะ โอเค สำหรับเกมนี้ก็ เหมาะสำหรับเด็กเลยครับ เราก็ไม่รู้จะเล่นอะไร แค่ดูเฉยๆนะฮะ ภาพสวยๆเหมือนดูการ์ตูนไปเฉยๆนะครับ เอาละฮะ สำหรับเกมนี้ก็เพียงพอเป็นแค่นี้แหละนะ ไม่มีอะไรจริงๆนะ มาให้ดูจริงๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะ สำหรับการรับชมแล้วกันนะฮะ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะ สำหรับทุกการติดตามนะครับ ใครมาดูชอบใจก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ